ครับกล่องสุ่ม จากหลงซีฟู้ดนะครับ ในราคา 799 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไร <laughs> สิ่งต้องเตรียมนะครับก็ถาดนะมีดเฮ้ยเจ้าหมามิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากจะลุ้นกับเขาด้วยนะจ๊ะ คุณนายจะเป็นคนแกะนะครับผม แกะกันสดๆเลยนะฮะ ของไม่ได้ตัดต่อเลยครับเดี๋ยวจะลงแบบไม่ตัดต่อเลยครับดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเป็นกล่องสุ่มคิงแคปนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะฮะ อ้าวเป็นหอยนะฮะหอยนางรม
หอย นางรม
โอ้โหไซส์ฝ่ามืออันนี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ป
ได้อะไรอ่ะ
ูจักรจันทร์
ปูจักจั่น
อันนี้อะไรอะ
น่าจะหนึ่งตัว อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ไม่ทราบได้นะ ทอดมันปลากระพงหนึ่งตัว
ปลากระพง อันนี้มึก
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกหั่น โอ้โหไม่ชัดเลย
ถุงใหญ่โต
หมึกหั่น
ถุงกินแคบ
อ๋อไอ้นี่คิงก้างคิงแคป แล้วก็
กุ้ง
กุ้ง น่าจะเป็นกุ้งแชบวยนะ
น่าจะสองแพ็ค
อ้าวกุ้งไม้ลายนะจ๊ะกุ้งไม้ลาย โอ้กล่องสุ่ม King Crab 799 บาทนะครับแต่เราพลาด เราไม่ได้ King Crab น่าเสียดายแต่เรามาดูนะครับว่าในราคา ประมาณนี้ คุ้มหรือเปล่าก็ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ ประมาณนี้นะ มินนี่ว่าคุ้มไหมลูกเฮ้ยมีด มินนี่ว่าไง ก็พิจารณากันดูนะฮะคุ้มไม่คุ้ม ชิลมิกเซอร์ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ